วันนี้พี่มิลินจะไปทำศัลยกรรม ไปแล้ว บ๊ายบาย สู้ๆ
เข้าไปห้องผ่าใช่ปะตัวจะเห็นพยาบาลเยอะมากใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเขาต้องแก้ผ้าหมดเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยค่ะทุกคน
ใช่
เพราะว่าวันนี้พี่มิลินจะไปทำศัลยกรรม คลิปนี้คือทำจริงๆ ไม่ใช่คอนเทนต์ไม่มีการแกล้งใดๆทั้งสิ้น
เออ
ซึ่งมิลินจะไปทำอะไรวันนี้
วันนี้จะไปทำหนมนม อะไรละ
จะไปเสริมหน้าอกนะคะทุกคน
หน้าอกหน้าใจ
คือพี่มิลินอ่ะเขาอยากมีหน้าอกมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าคุณแม่ให้มาน้อย เขาก็เศร้า
เขาก็เศร้า
อ้าว
แต่ว่าตอนนี้เขาดีใจแล้ว
ไอ้ตกใจ
มิลินจะมี
ใจหมดเลย
หน้าอกแล้วค่ะทุกคนอุ้ยมันดีใจนะเว้ยแฟนเราจะได้แบบว่า มีหน้าอกกับเขาแล้ว
แล้วถ้าเขาไม่มีอ่ะ
ดีใจเหมือนเดิม
คือแฟนคนอื่นอ่ะเขาบอกไม่อยากให้ทำอ่ะไม่อยากให้เห็นตัวเจ็บตัวเขาไม่อยากให้เห็นแบบนั่นแบบนี้เขาไม่อยากให้คนอื่นเห็นนั่นแจงโอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ เออ เออแล้วก็ไม่บังคับด้วยว่าเฮ้ยจะต้องแต่งตัวแบบมิดชิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะเต็มที่เลยค่ะทุกคน
<laughs> เต็มคาราเบล
ใช่ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่ต้องทำจริงๆแล้ว
ใช่แล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นอยู่นะ
นะคะ ตื่นเต้นใช่ไหมโอเคทุกคนไม่เสียเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกเลยละกัน
โอเค
Let's go ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ nsc clinic นะคะซึ่งพี่มิลินนะคะเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดแล้วแหละเตรียมพร้อมที่จะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปถามพี่มิลินกันว่าเขารู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นหรือเปล่าเนาะเป็นไงบ้างตื่นเต้นปะ
ตอนแรกก็ไม่อ่ะแต่ตอนนี้เริ่มละ
ตื่นเต้นนี่เพราะอะไรเพราะว่าวางยาสลบหรือเปล่า
ตื่นเต้นหลังจากที่แบบทำเสร็จแล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไง วิฉันจะเป็นผู้หญิงแล้วอะ
อ้าวทุกวันนี้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เหมือนตะเตย
<laughs> ต้องบอกทุกคนก่อนว่าพี่มิลินเขาทำกี่ซีซี
275 ซีซีเป็นแบบว่า mentor ผิวเรียบ นี่เฮ้ยเขาศึกษามาอยู่นะผิวเรียบกับผิวทรายอย่างเงี้ย
เออพร้อมยัง
พร้อมขึ้นเขียงละ
<laughs> ดูจากหน้าตาแล้วน่าจะตื่นเต้นอยู่นะ
ถามว่ามันตื่นเต้นขนาดนั้นไหมมันก็แบบว่าทำใจให้สบายดีกว่าเขาเรียกงี้เพราะว่าทางคลินิกของเขาอะค่อนข้างที่จะแบบมีความปลอดภัยเยอะทั้งเรื่องคุณหมอทั้งผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่
ไม่ได้ซีเรียสเลยใช่ใช่
โอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องผ่าตัดเลยแล้วกัน โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าห้องผ่าตัดแล้วค่ะ คือพี่แจงจะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ก็มาส่งพี่มิลินก่อนจะบอกว่าระหว่างที่ตัวเนี่ยวางยาสลบอยู่
อืม
เขาขอให้ตัวฝันถึงเขาแล้วกัน
โว้
ถือว่าฝันร้ายนะ
ไปแล้วนะ
ไปเข้าห้องผ่าตัดเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันตอนสวย
เชิญค่ะเชิญเข้าไป
ไปแล้วบ๊ายบาย สู้ๆโอเค ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอเขากัน ทุกคนตอนนี้นะคะผ่านไปแล้วประมาณ2ชั่วโมงค่ะทุกคนซึ่งพี่มิลินเขาอยู่ในห้องผ่าตัดอยู่นะคะก็ลุ้นอยู่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะซึ่งตอนนี้พี่มิลินเขาก็น่าจะหลับสนิทอยู่น่าจะฝันถึงพี่แจงอยู่นะ <laughs> คิดไปเองและเราเดี๋ยวรอเขาออกจากห้องผ่าตัดมาเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีอาการยังไงจะระบมไหมจะเจ็บมากไหมนะคะเป็นกำลังใจให้พี่มิลินด้วยนะทุกคนกดไลค์มาเยอะๆนะคะแล้วก็กด Subscribe ให้พี่แจงด้วยนะโอเคป่ะเดี๋ยวรอดูพี่มิลินกันต่อค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่มิลินก็ออกจากห้องผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหคือแบบว่าตอนที่พี่มิลินเดินออกมาพี่แจงจำพี่มิลินไม่ได้เลยเว้ย คือพี่มิลินซีดแบบซีดมากแบบจำไม่ได้เลยว่าเป็นพี่มิลินนะทุกคน
ตอนนี้เบอร์เบอร์อยู่
เบอร์ยาใช่ไหมก็ต้องนั่งรอดูอาการก่อนพี่มิลินพูดอะไรได้ไม่เยอะหรอกทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูเต็มๆว่าตอนเนี้ยเขามีอาการยังไงบ้างเนาะคือจะบอกว่า ตัวแบบคือคนป่วยอะทีแรกนี่ปากดีโอ้ยไม่เจ็บแน่นอนดูสภาพตอนนี้ดิมีแรงด่าเขาหรือเปล่า คือพี่มิลินก็คือต้องนั่งเกร็งขนาดนี้เลยนะทุกคนนะอุ้ยแต่ก็มันยังไม่รู้ว่าเฮ้ยแบบขนาดมันยังไงอะไรเงี้ยพี่แจงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาจะมีผ้าอะไรพันอยู่ใช่ไหม
อืม บ้า
มีพวกบาร์อะไรเงี้ยพันอยู่
ตอนนี้เบลอหมดหน้าเนี่ย
ตอนนี้ก็คือแบบว่า
อยากหลับ
ถามนิดนึงได้ปะตอนที่หลับไปอ่ะคือรู้สึกอะไรไหมฝันหรืออะไรไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลยหลับไปตอนไหนยังไม่รู้เลย
คุณหมอก็คือให้ดมยาสลบแล้วก็หลับไปเลยอย่างนี้เหรอโอเคทุกคนเดี๋ยวให้พี่มิลินพักก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวพี่แจงไปอัปเดตที่ห้องอีกทีนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้พี่มิลินเขาไปหลับแล้วก็เขาจะได้เรียบเรียงว่าเฮ้ยคุณหมอเขาแนะนำอะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่าเนาะ มาทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาอัปเดตอาการพี่มิลินกันนะคะซึ่งเมื่อวานอะหลังจากออกห้องผ่าตัดมาใช่ไหมพี่มิลินเขาก็เพลียๆแหละแล้วก็พี่แจงก็ให้เขาหลับไปเลยเนาะก็ยังไม่อยากถามอาการเขาเยอะแหละวันนี้แหละเดี๋ยวจะมาถามพี่มิลินตอนที่ตัวทำเนี่ยตัวมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกที่ทำเข้าไปห้องผ่าใช่ปะ
อ่ะ
ตัวจะเห็นพยาบาลเยอะมากใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเขาต้องแก้ผ้าหมดเลย
โอ้โ
บอกหมอทุกคนเลยนะว่าตอนไม่มีมันก็เขินแหละแต่เดี๋ยวมีนะหนูจะเดินหมดเลย พอมีแล้วไม่อายแล้วไงแบบอวดแต่คุณหมอเขาก็ยืนเรียงหน้าเลยนะดูว่าเอ้ยคุณหมอผ่าตัดอ่ะเขาวาดทรงยังไงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็ให้ดมยาพอดมยาคุณหมอก็ถามว่าง่วงไหมยังไม่ง่วงเลยค่ะอ่ะมาเพิ่มอีก หลับไปเลยหลับไปเลย
ก็คือเขาให้ดมยาสลบนั่นแหละทุกคนประมาณนี้แหละตอนที่ผ่าก็คือไม่รู้สึกตัวแล้ว
ใช่ใช่ ไม่รู้
คือรู้อีกทีตอนที่หมอปลุกแล้วใช่ไหม
หมอพร้อมใจกันปลุก คุณมิลินสวยแล้วค่ะคืออยากพูดเสียงดังกว่านี้มากเลยนะแต่ว่าคุณหมอเขาบอกว่างดใช้เสียง
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเราใช้เสียงเนี่ย
ตะเบงอะ
คือใช่มันกระเทือนไปถึงหน้าอกนะมิลินก็คือแบบตอนเนี้ยขยับตัวไม่ค่อยได้เลยทุกคนแม้แต่ยกแขนอะไรเงี้ยก็ทำได้ยากมาก
ใช่ น้ำก็ยังยกไม่ได้เลยแค่มือถือยังจับไม่ได้เลยนะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่ต้องรักษาตัวเองแม้กระทั่งแผลอะไรเงี้ยว่ามันเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วย
ใช่ พอปลุกตื่นปุ๊บมิลินก็เด้งตัวออกมาเด้งตัวขึ้นเลยนะทุกคนเหมือนแบบว่าเหมือนไปโรงเรียนสายอะไรเงี้ย
อันนี้คือป่วยหรืออะไร
<laughs> มันกะแอมไม่ได้อ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเราอยากหัวเราะสิ
จะบอกว่ากลับมาปุ๊บใช่ไหมพี่แจงอ่ะก็ต้องมาเตรียมน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยทุกคนคือต้องมานั่งแงะนั่งแกะอะไรเงี้ยเมื่อคืนนะพี่มิลีเขาก็กินน้ำมะพร้าวเป็นหลักแหละเพราะว่ามันจะช่วยเรื่อง
ลดบวม
ลดบวมนี่คุณหมอก็ให้ยามาก็ยาไม่กี่ตัวนะคะทุกคนแล้วก็ถ้ามีอาการปวดเนี่ยก็กินพวกพาราอะไรได้ปกติเลย
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่มิลินจะต้องไปฉีดยาแล้วก็ดูอาการ
น่าจะลดปวดแหละเพราะมันปวดมากเลย
ยาลดปวดวันแรกที่ทำอ่ะมันไม่ได้ค่อยรู้สึกมากใช่ไหมแต่วัน
แต่วันเนี้ย
ที่สองมันบวม
มันเจ็บไปมากเจ็บไปหมดเลยอะ
จากที่พี่แจงแบบว่าเปิดดูนะทุกคนมันไม่ได้แบบใหญ่มากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้เห็นข้างในนะเพราะว่าเขาต้องใส่เขาเรียกว่าอะไรนะตัวเนี้ย
พอดี support bra
support bra รัดไว้ก่อนยังไม่สามารถแกะออกมาดูได้เพราะว่ามันจะต้องให้ทรงของหน้าอกเนี่ยมันอยู่ทรงก่อนอะ
ใช่ บล็อกไว้
ใช่ถ้าเราแกะออกมาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเบี้ยวก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วก็ต้องบอกก่อนนะว่ามิลินต้องนั่งหลับทั้งคืน
ว่ามันมียาไงมันหลับยังไงก็ได้
ใช่ บอกเลยว่าเล่นเอาพี่แจงแบบ <laughs> ไม่ได้หลับทั้งคืนเลยนะทุกคนเพราะว่าเราก็คือแบบกังวลว่าแบบเขาจะเรียกใช้เราตอนไหนอะไรเงี้ยมันหลับไม่สนิทไง
<laughs> ทำน้ำคว่ำ
มิลินทำน้ำคว่ำอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าจะหยิบเองจริงๆแล้วเขาไม่แนะนำให้ยกของอะไรนะทุกคนเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะทำให้หน้าอกเบี้ยวได้อะตัวมีอะไรฝากถึงคนที่อยากทำหน้าอกไหม
ฝากไว้ให้คิด ไม่แต่ถ้าอยากสวยอะมันก็ทำได้พูดจริง
<laughs> ถ้าเราอยากสวยอะมันก็ต้องอดทนอะมันก็ต้องแลกกับความเจ็บปวดอยู่แล้ว
ๆใช่ ก็ใช่ก็คือแบบจะปฏิเสธว่าไม่เจ็บไม่ปวดเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่ามันอยู่ที่การดูแลรักษาอยู่ที่ทางคลินิกด้วยเนาะว่าเขาเนี่ยดูแลยังไงแผลใหญ่ไหมอะไรเงี้ยคือบอกเลยนะว่าก่อนที่เข้าห้องทุกคนเห็นไหมที่พี่แจงไปส่งพี่มิลินอะคือคุณหมอคุณพยาบาลคือเต็มห้องจ้ะทุกคนคือทุกคนก็คือแบบว่าพร้อม
ใช่ใช่ ใช่
support พร้อมดูแลตลอดนะทุกคนถ้าทุกคนสนใจที่จะทำหน้าอกก็สามารถมาปรึกษาที่คลินิกนี้ได้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวพี่แจงแปะเพจไปให้แล้วกันเนาะ มีอะไรก็เข้าไปปรึกษาคุณหมอเขาก่อน เอาจริงนะ อย่างเพื่อนๆเราพี่ๆเราที่เคยทำมาก็คือเขาออกมาพร้อมกับสายเดนเลย
อืม ใช่
แบบมีสายอะไรเงี้ยห้อยออกมาเลย แล้วก็การใช้ชีวิตมันก็จะลำบากกว่านี้ แต่ของมิลินอะคือ
ไม่มีสายอะไรเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็ไหมละลายทุกคนมันไม่ต้องแบบว่าไปตัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะว่าการเดินทางแต่ละทีอะมันลำบากแม้กระทั่งมิลินลุกเดินอะคือมันยังเดินไม่ได้เลยเว้ย
ลำบาก คือจะลุกขึ้นแบบนี้ต้องให้พี่แจงประคอง
ก็เดี๋ยวพี่แจงจะมาอัปเดตอาการพี่มิลินเรื่อยๆเนาะ จริงๆอ่ะพี่แจงก็อยากให้พี่มิลินเป็นคนเล่าทุกอย่างแหละว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาพูดเยอะไม่ค่อยได้ ทุกคนก็ฟังพี่แจงโม้ไปแล้วกันเนาะ <laughs> ก็คือแบบจะพูดตลกใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาหัวเราะแล้วก็มันกระเทือนไง
มาวันแรกก็ฮาแล้ว
คือพี่แจง
เปิดดุ่งเขาก็ไม่ปิด
<laughs> ลืมไปเลย
ถ้าเปิดแล้วก็ไม่ปิดอะ
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวพี่แจงจะมาอัปเดตอาการเรื่อยๆ แล้วกัน ถ้าใครอยากปรึกษาอะไรทางมิลินอย่างเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้
แล้วก็ใครอยากดูพี่แจงทำกับข้าวให้มิลินกินนะรอดูเลยเพราะว่ามันต้องลดโซเดียมเยอะมาก
ใช่ ไอ้พวกแบบว่าผงชูรสรสดีอะไรเงี้ย มันต้องงดลงไปก่อน
ใช่
กับข้าวพี่แจงก็อาจจะจืดๆหน่อยนะคะ จะอร่อยไหมวะ เพราะปกติเราพึ่งพาแต่รสดีเลยเนี่ย
โอ๊ยอย่าหัวเราะสิ
<laughs> โอเค โอเค ทุกคน ไว้มาดูกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวของพี่แจงแล้วว่าจะดูแลพี่มิลินยังไงนะคะ
มันเป็นบทพิสูจน์เลยนะเว้ยทุกคน
อันนี้คือเขาซ้อมแล้วนะ ตอนแก่นะ
ไม่ใช่เอามาพึกเอามาพาดใช่ปะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ ล้อเล่นนะคะ โอเค ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีปัญหาอะไรอยากทำอะไรนะคะ ปรึกษาคลินิกตรงนี้ได้เลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
อืม